อันนี้รุ่น
รุ่นเก่า
เก่าเลยฮะ
เก่าเลย
อ๋อรุ่นแรกๆเลย
นั่นโครงการนั้นใจกล้ามาจากญี่ปุ่นเป็นบริจาค
ครับผมครับ
CBT ที่เขา
ของ CBT นะครับของ CBT ครับ
จะสอนเรื่อง X-ray screening ให้
โอเคโอเค
ผู้ประกอบการ
ได้ครับ
อยู่นี่จะมีสองระดับ
ครับผมครับ
อันหนึ่งอันนั้นสำหรับพนักงานผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับ
อันสองแม่นสำหรับอาจารย์ที่จะอัปเกรดพนักงานของ Security นี่มันมี 6 เดือน
ครับ
ปีแล้วก็2 ปี
ครับผม
2 ปีเนี่ยเพราะว่ามันมี recurrent นะแล้วก็มี refresh
เล่นทบทวน
ครับผม
ครับ ก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าศูนย์ฝึกอบรมนะครับด้านการบินพลเรือนของสปปลาวนะครับ ผมก็ขออนุญาตมีแขกรับเชิญสองท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลศูนย์ฝึกนี้ก่อนครับท่านแรกครับขออนุญาตแนะนำตัวครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบ
ผมชื่อทัศพรไสยสารหัวหน้าศูนย์ฝึกการบินพลเรือนลาว
ทัศพร ครับ ครับครับผมนี่ครับ
ชื่อสุขสมัยไสยสิทธิ์
ครับ
เป็นรองศูนย์ฝึกการบินพลเรือน
ครับผมครับอันนี้ Civil Aviation Training ของเราเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วขึ้นตรงกับหน่วยงานไหนครับ
เมื่อก่อนมันก็ขึ้นกับกรมการบินพลเรือน
ครับ
ซึ่งระยะหลังที่หลังจากที่ICAO เพิ่นมากวดแล้ว
ครับ
มันก็เป็น evidence อยู่ในนี้แล้วเราเลยไปสังกัดอยู่กับสถาบัน
ครับ
โยธาธิการและขนส่ง
อ๋อครับ
แล้วเป็นแต่ศูนย์ฝึกของเรายังเฮ็ดหน้าที่ในการก่อสร้างและพัฒนาบุคลากรฝ่ายการบิน
ครับผมครับ อันนี้ที่นี่เนี่ยมีนักเรียนตอนนี้ปัจจุบันนักเรียนมีเยอะไหมฮะที่นี่ครับที่เรียนการบินของทางลาวเนี่ยครับผม
ส่วนใหญ่แต่เฮามันบ่ได้เป็นโรงเรียนเนาะมันเป็นศูนย์
ครับ
สำหรับศูนย์แล้วส่วนใหญ่เราจะสอนถึงฝ่ายแบบฝ่ายวิชาการ
ครับผม
ที่อันนั้นที่กรมการบินเพิ่นมีกำหนดมาว่า
ครับ
แต่ละวิชามันต้องได้สอนได้เรียนกันจังไดเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ในนี้ที่เรายังมี2 section เนาะอันหนึงนั้นเราร่วมมือกับต่างประเทศก็คือที่เรามีศูนย์ฝึกแอบบิน
ครับ อ๋อครับ
ศูนย์ฝึกบินเนาะ
simulator อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เป็น simulator แล้วก็บินเลยเนาะ
บินเลยครับ
บินเลย แล้วส่วนใหญ่อยู่นี่เนาะแต่มันมีองค์การช่วยเหลือของต่างประเทศที่มาซอยของเรานั่นอันนั้นมันฝึกบิน
ครับ ครับ
เนาะแต่เราจะเฮ็ดเป็นอยู่ในลาวนี่จะมีอันน่ะ one engine เนาะแล้วก็ multi engine เราไปต่ออยู่แคนาดา
อ๋อครับมี one engine กับ multi engine
multi engine
คราวนี้ถ้าเปรียบเทียบกับสถาบันการบินพลเรือนของประเทศไทยนะครับนี่เราเหมือนกันเหมือนกันใช่ไหมครับเหมือนกันเหมือนกันครับครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหลักการนะครับในเรื่องของสถาบันที่นี่นะครับผมปัจจุบันนักเรียนเยอะไหมครับพี่โทษที
นักเรียนที่เขาเป็นสังกัดแบบสถาบันการบินพลเรือนไทยเนี่ย
ครับ
บ่มีเนาะ
ไม่มีครับผม
มันมีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพนักงาน
อ๋อ
พนักงานที่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับการบิน
ครับ
และก็จราจรทางอากาศ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็สอนจราจรทางอากาศมาเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ที่เรากำลังเกี่ยมและเชิญเชี่ยวชาญแล้วเราก็อยากได้เชี่ยวชาญนี่แหละเนาะมาช่วย
ครับ
ทางด้านการห้าง ศิลปัตบ่แล้วก็วุฒิในการเฮ็ดเนาะ
ครับ
ฉะนั้นมื้อนี้ก็ว่ายังว่ามีโอกาสดีเนาะที่ฮู้กับว่าคุณต้อมที่มามื้อนี้เนาะว่าผมคิดว่า บรรยากาศของมื้อนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันครูแห่งชาติลาว
พอดีมาวันนี้ครู
มันเป็นวันครูแห่งชาติลาวแน่เนาะฉะนั้นว่ามามื้อนี้พอดีเอาครูกับครูแล้วมาเจอกันครูทั้งนั้นเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เคยไปศึกษาอยู่ที่เมืองไทยนี่หลายสถาบันเพราะว่าตอนสมัยช่วยอยู่กระทรวงต่างประเทศของการภาษาอังกฤษอาเซียนนี่ผมก็ไปช่วยสถาบัน นั้น พัวพันการต่างประเทศของเมืองไทยเนาะและการ ที่ผมไปก็มีคิงมงกุฎเนาะ แล้วก็มีเซนจอนมหาวิทยาลัยเซนจอนเมื่อนั้นตอนนั้นผมไปเรียนเรื่องคอมพิวเตอร์ แล้วอันที่ทึ่งๆในมาแล้วผมได้จากรัฐบาลไทยอีกอันนึงก็คือ ครูมืออาชีพที่ผมไปบรรยายอยู่ราชภัฏ
อ๋อ
อยู่ดุสิต
ได้ครับ
ฉะนั้นผมก็ไปมาที่กับเมืองไทยนี่เนาะฉะนั้นถ้าว่าเนาะก็ฝากอีกเทื่อนึงเนาะ ถ้าว่ามีโอกาส มีเชี่ยวชาญไผที่จะมีความร่วมมือคือยังผมพูดแหละ เรื่องตังค์นี่เราไม่มีแต่เรามีแต่ความรู้ซึ่งเขาบริจาคเป็นตังค์ไม่มีไม่ได้แต่เราจะบริจาคความรู้ด้วยกันเพื่อพัฒนาบุคลากรนะ
วันครูแห่งชาติครับ
วันครูแห่งชาติ
เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวช่วยพาไปดูข้างในนิดนึง
ได้ครับ
ตัวศูนย์ฝึกก่อนเนาะว่ามันเป็น
ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ห้องประชุมจะเป็นห้องบรรยาย
อ๋อห้องบรรยายครับ
ซึ่ง หลังจากที่มีโควิดมาเนาะเราก็ได้ตั้ง โปรเจคเตอร์ใส่แล้วมีสามารถสอนที่
อ๋อก็คือตอนนี้เป็นออนไลน์ได้
ไม่ออนไลน์ได้ออนไลน์ได้
ครับผมครับ
เมื่อก่อนผมก็เชิญอาจารย์ที่เมืองไทยเพิ่นกับบรรยายที่มาที่เลย ฉะนั้นถ้าว่าต่อไปเนี่ยเราก็ไปย่ามมาอย่างเขาก็ใช้ ออนไลน์ได้ครับ
เดี๋ยวห้องต่อไปเลยครับ
ตัวนี้ก็เป็นห้อง บรรยาย
อันนี้ห้องบรรยาย ABC นะครับ
บริการเนาะ
สบายดีครับสบายดีครับขออนุญาตครับพอดีมาดู
ซึ่ง อันเก่าของเรา ABC ของเราก็เป็นตัวนี้เนาะ
ตัวนี้นะครับ
รุ่นซุปเปอร์ละเอียดนี่เนาะอันนี้
อันนี้รุ่นเก่าเลยฮะ
เก่าเลย
อ๋อรุ่นแรกๆเลย
นั่นโครงการนั้นใจกล้าเนาะจากญี่ปุ่นเป็นบริจาค
ครับผมครับ อันนี้สองท่านที่เป็นอาจารย์ด้วยไหมครับผม
เป็นอาจารย์
อ๋อสวัสดีครับอาจารย์ครับผมวันนี้เป็นครูแห่งชาติ
วันนี้เป็นรองผมอีก
ครับผม
ตอนนี้เป็นวิชาการ
ครับ
เป็น coffee break
อ๋อครับมีห้องพักผ่อนด้วยนะครับอันนี้คือนั่นเป็นโครงสร้างของหน่วยงานนี่ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้จะเป็น
แล้วใคร CBT อยู่หรือเปล่า
โอเคครับผม
ตัวนี้เป็นออฟฟิศครับผม
ครับ
เป็น documentary
สบายดีครับโอเคครับ ได้เลย
พนักงาน
สบายดี
ทางด้านเอกสาร
ครับ
ขาออกขาเข้า
ครับ ได้อยู่ครับเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปดูห้องต่อไปดีกว่าครับห้องต่อไปครับเชิญครับ ก็คือของเราเนี่ยก็คือเหมือนกับไม่มีเหมือนกับสถาบันการบินพลเรือนแต่ว่าเป็นเหมือนพนักงานที่มาอบรมเพิ่มเติมเข้าไป
ครับผม
อันนี้คนการบินที่นี่จบต้องจบเหมือนกับด้านการบินหรือจบที่ไหน จบปริญญาตรีสาขาไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้
นี่เป็นห้องฝึกภาษาใช่ไหมครับ
ครับ
Level
ฝึกเรื่อง security ครับ
อ๋อพวก CBT นะครับเป็นตัวนี้เองครับผม อันนี้ก็คือโครงการร่วมมือของไจก้า
ใช่ครับ
มีของญี่ปุ่นอยู่นะตอนนี้ครับผม อ๋อ
โอ้ยังบ่ได้มาเลยเพราะว่านี่มันจัดให้
ครับผม
อันนี้เป็นห้อง CBT ที่เขา
ห้อง CBT นะครับห้อง CBT ครับ
จะสอน เรื่อง X-ray screening ให้
โอเคโอเค
ผู้ประกอบการ
ได้ครับนะ โอเคครับก็คือผู้ประกอบการคือบริษัทที่เป็นเกี่ยวเรื่องของพนักงานตรวจค้นเอาซอร์ส
ครับผม
ก็มาอบรมที่นี่ก่อน
ครับ
เสร็จแล้ว cert ปุ๊บก็สามารถที่จะไปทำงานได้ตามนั้นได้
ได้เลย
แล้วการอบรมนี่ใช้ระยะเวลานานไหมครับผม มันมีแล้วแต่หลักสูตรใช่ไหมฮะ
มี
ตามหลัก
ก็ส่วนใหญ่แต่ใน หลักสูตรของ CBT ของ X-ray screening เนี่ย
ครับครับ
ส่วนใหญ่อยู่นี่จะมีสองระดับ
ครับผมครับ
อันหนึ่งอันนั้นสำหรับพนักงานผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับ
อันสองแม่นสำหรับอาจารย์ที่จะอัปเกรด
ที่รับเกรด
อัปเกรดขึ้นไปเพราะอยู่นี่
ครับ ครับ
จะใช้ตัวนี้
ได้ครับผม
ซึ่ง ตัวนี้ขั้น พนักงาน ของ Security นี่มันมี6 เดือน
ครับ
ปีแล้วก็2 ปี
ครับผม
2 ปีเนี่ยเพราะว่ามันมี recurrent นะ แล้วก็มี
recurrent ทบทวน
ครับ มีทบทวนแล้วก็มี แล้วก็ clean everything and get the new thing นะ
ครับผม
to do เลยตัวนี้เป็นส่วนหนึ่ง
ครับดูท่าทางอาจารย์จะคุยภาษาอังกฤษเก่งกว่านะครับเนี่ย
เพราะผมสอนภาษาอังกฤษ
สอนภาษาอังกฤษอ๋อ
ครับผม
ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวดูห้องต่อไปไหมครับมี ครับ เพราะว่าเห็นบอกว่ามีตัวอาคารข้างๆด้วยใช่ไหมฮะด้านข้างก็มีอาคารเป็นรู้สึก
ของแพ็คนี่
ของครับ
เขามาเมื่อเหมือน
น่าจะไม่มา
อ๋อ
นี่อ่ะ แล้วก็เป็นนี่เป็นห้องก็เป็นห้องเรียน
ครับผมนะครับ วันนี้ก็ได้มาดูในเรื่องของตัวอาคารสำนัก Civil Aviation Training Center ของที่ประเทศลาวครับเป็นไงเดี๋ยว ขออนุญาตเดินรอบๆแล้วกันนะฮะ
ได้
ดูรอบดูว่า
เพราะว่าสถานที่ของเรามี 0.8 เฮกตาร์
ครับผม
เกือบเฮกตาร์หนึ่ง
ครับผมอ๋อเฮกตาร์นี่ก็คือประมาณเป็นหัวไร่
ไปไทยเอาวันฝึกแอบฝึกบิน
ได้ครับ
กิจกรรมอบรม
Instructor course
ครับผมนี่ก็เป็นกิจกรรมของพวก flight training
อันนี้ก็เป็นของ flight training ที่ขององค์การที่เขามอบมา
ครับผมได้
อันนี้เปลี่ยน การบริหาร
ครับ
มาให้นี่ตอนนี้ผมขึ้นบินเป็นกัปตัน
ครับถ้ามาที่นี่นะครับมีโอกาสมามีร้านกาแฟนะฮะแนะนำหน่อยร้านอูโน่นะครับมีร้านนี้ร้านดังนะครับ
ร้านประจำ
ร้านประจำครับ
อันนี้มันเป็นการฝึกอยู่นะเป็น
อันนี้เป็นอาคารฝึก simulator นะครับ
ตรงนี้ห้องการปิด
ครับว่าวันครูของวันครูปิดนะครับเดี๋ยวเรา
ตรงนี้จะ
ส่องดูข้างนอกก็ได้นะครับส่องได้
อันนี้
อ๋อครับ
เราจะมีป้ายอ่ะ
ครับผม
ยังไง
ได้หมดเลยนะ
อันนี้คือเป็น
ที่นั่นก็เป็นอาคารของศูนย์ฝึก
อ๋อแล้วนั่นเห็นบอกเป็น AAC
AG
เพราะเขามายืมผม
อ๋อมายืม
เพราะผมคนใจใหญ่
แล้วต้องให้ยืมต้องให้ยืมด้วย
ต้องให้ยืมเพราะว่ารัฐบาลเราช่วยเหลือกัน
เราช่วยเหลือกันนะครับการบิน No one
นี่ก่อนเมื่อก่อนนี่เป็นอาคารเก่า
ครับ
หลังจากในโครงการนี้เขามาอยู่นำเขามาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษให้
ครับ
ตัวนี้เป็น อย่าง AGO NGO
NGO
ครับ NGO เราช่วยเหลือแล้วตอนนี้
การไม่
ไม่คิดตังค์นะ
ตอบแทน
ครับอันนี้เดินไปใกล้ๆได้ไหม
ได้ใกล้ๆเลยได้เลย
แต่ก่อนนี้ก็คือนะ AAC ของลาวนะ
ครับ
หน่วยงานสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุอุบัติการ
ครับผม
จริงๆแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มาลาวในวันที่เป็นวันครูแห่งชาตินะครับผมนะครับครูครับมีอะไรอยากจะฝากไหมครับในเรื่องของการบินให้กับเรียกว่าผู้ลูกเพจผมหรือคนที่ฟังในเรื่องของการบินต่างๆเหล่านี้ว่ามีแง่คิดยังไง แล้วก็ยังไงเรื่องการบินเราต้องแชร์อะไรยังไงกันครับขออนุญาตเชิญครูทั้งสองท่านเลยครับ
ขอบคุณมากครับซึ่งผมก็คิดว่าอะไรมันมีโอกาสนะถ้ามีโอกาสในการร่วมมือกันผมก็คิดว่าจะดี เพราะว่าเราต้องแชร์เรื่องไอเดียเรื่องประสบการณ์ด้วยกัน
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคือศูนย์ฝึกการบินลาวเรามีสถานที่
ครับ
แต่เราขาดบุคลากรของ instructor
ครับ
ถ้ามีใครต้องการอาสาสมัครที่เข้ามาร่วมมือเนี่ยผมยินดีนะผมยินดีผมยินดี
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องพยายามสร้างทุกอย่างที่ให้มันมีของเรา
ครับ
เพื่อจะก้าวออกไป
ครับผม
กว่านี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอ10 กว่าปีที่ผมมาอยู่เนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีนี่นะ
ครับ
แล้วผมพยายามทำแหละดึงเอาน้องเขานี่มาช่วยด้วย
ครับ
เพราะว่ามันทางการศึกษามันต้องไปไกลกว่านี้
ครับ
เพราะว่าผมนี่จะเก่งทางด้านการศึกษาหรือด้านการสร้างโรงเรียน
ครับผม
ตอนนี้เนาะฉะนั้นซึ่งในปัจจุบันนี้ที่เราต้องการที่ต้องการเนี่ยก็คือ instructor
ครับ
อาจารย์สอนเฉพาะด้าน
ครับ ครับผม
ยกตัวอย่างตอนนี้เราจะสอนเรื่องบริหารการบิน
ฮะ
เราก็ไม่มี instructor
ครับ
เฉพาะ
ครับ
ถึงว่าผมจะจบด็อกเตอร์มานะแต่มันก็ไม่ใช่หลักการของ
ครับ หลักเฉพาะ
ไม่ใช่หลักการของมันแต่ว่าเป็นผู้บริหารโอเค
ครับ
แล้วขึ้นบรรยายบางวิชาโอเค แต่ในหลักการนะตอนนี้เราจะทำมา Airport Management ซึ่งปัจจุบันแล้วเรามีพนักงานที่ทำแต่ไม่มีคุณวุฒิที่เป็นอาจารย์ที่จะมาเขียนวิชาการด้านเฉพาะเนี่ยตัวนี้แหละ
ครับผม ครับ
มันถ้าว่าเราทำนี้ได้เนี่ยเรามีแล้วตัวนี้ผมว่าคิดว่ามันสะดวกกว่า
ครับได้ครับ
เมื่อก่อนผมมาผมคิดว่าผมจะทำเป็นโรงเรียน
อืมครับ
แต่มันก็stuck หลายอย่าง
ครับ
หนึ่งบุคลากรกระทรวงศึกษาบอกว่าบุคลากรไม่มีเขาไม่อนุญาต
ครับ ครับ
ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ผมว่าคิดว่าถ้าว่ามีโอกาสมีใครมีความต้องการ
เชิญชวนเลย
ประสงค์ที่จะมาร่วมมือกับผม
อาสาสมัคร
อาสาสมัครอาสาสมัครได้ตอนนั้นน่ะเรื่องอื่นค่อยคิดกัน
ค่อยคิดทีหลัง
ค่อยคิดกันอาสาสมัครก่อนนะ
มาด้วยใจก่อน
เพราะว่า เอาใจด้วยก่อน อันนั้นไม่ใช่ว่ามาอยู่นี่นะ ถ้ามีโอกาสนะ อยู่ตรงโน้นก็ได้ เพราะว่าเราจะทำเป็น conference ด้วยกัน ว่าเป็นนั้น จากนั้นมาแล้วก็อีกที่เรามาแล้วเราจะเฮ็ดหนังสือรองรับว่า โอเค มายาม มารีวายด้วยกันอยู่ตรงนี้ โอเค ได้ตอนนั้น ถ้ามีโอกาสเนาะ มีโอกาสดีๆ มาที่นี่เลย มี เพราะผมมีดินให้ปลูกสร้างอยู่แล้ว <laughs> มีที่ให้ปลูกสร้าง
ที่ปลูกสร้างครับผม
โอเค ตัวนี้แหละ สะนั้นขอฝากอีกเนาะ ขอฝากถึงอาจารย์ ทั้งนักวิชาการเฉพาะด้านของการบินพลเรือนอยู่ที่เมืองไทย ก็คือทุกท่านที่เป็นเพื่อนของท่านต้อมเขาเนาะ ผมเรียนเชิญนะ เชิญเข้ามาร่วมมือกันกับที่สถาบันการบินพลเรือนลาว
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ อาจารย์ครับ คุณครูมีอะไรฝากไว้ไหมครับ
ก็ฝากแฟนคลับของพี่ต้อมด้วย ถ้าต้องการอยากมาร่วมมือด้านการฝึกอบรมการบินด้วยกัน ถ้าคนมีใจรักด้วยกัน เป็นครู เป็นอาสาสมัครก็ดี ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมควร ขอบคุณจริงนะครับ มาจังหวะดีวันครูแห่งชาติของประเทศลาวครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ